เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม City Mania เนาะนี่ครับผมเป็นเกมที่สร้างเมืองแล้วก็เล่นเพลินมากนะ ดูซูมเข้าไปฮะ อืม ซูมเข้าไป โอ้โห ดู ดูสิ นี่คือเมืองที่เราแอบไปทำการเปลี่ยนแปลงมานิดนึงนะครับ ก็คือตอนแรกอะ หาวิธีย้ายไม่ได้ไง ย้ายเมืองย้ายอะไรนะแบบมันมีปัญหาเรื่อง ดับเพลิงนะครับ ดับเพลิงไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่า ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีดับเพลิงอ่ะ มันอยู่ไกลเกินนะครับเนาะ นี่ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ กับเกมนี้เนาะ บอกเลยว่าเล่นแล้วค่อนข้างเพลินๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีการรวมตึกรวมอาคารเข้าไปด้วยกันด้วยนะ แล้วก็มีการอัปเกรดต่างๆด้วยนะครับ อ่ะหวัดดีนะ กดผิดนะครับ ไม่ได้จะกดเขาหรอก จะกดคนที่เรืองแสงเพื่อเอาฝาไปแลกของแลกอุปกรณ์มากกว่านี่ เป็นต้นมงต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับนี่ต้นไม้พวกนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้วางไปนะครับ เป็นต้นไม้ตกแต่งประมาณนั้น โอเคครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะพัฒนาเมืองของเราเนี่ยไปถึงไหนนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ พี่ส่งแครอทขายนะฮะ ราคา สี่สิบ เหรียญก็มีคนซื้ออยู่นะ เกมนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับ อย่าลืมนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะ แล้วก็ขยายคลังเก็บสินค้าเนี่ยเป็น หกสิบ ช่องแล้วนะครับเนาะ ขยายขนาดด้วยการเก็บรวบรวม อุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะ ไม่งั้นเราก็ซื้อกันตาเหลือกนะครับ นี่ตรงนี้เราเก็บฝาด้วย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำการผลิตในส่วนของน้ำส้มนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาให้ นิสซี่เหรอ เกมนี้เขาเรียกว่านิสซี่นะครับ เนาะ เนี่ยคนนี้นะฮะ ทานวิทซินเดอร์นะฮะ ซินเดอร์ใช่ไหม เป็นนักดับเพลิงเนี่ยนะครับ พี่กำลังดันเขานะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เป็นสองดาวอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไปเอาพวก แดด พวกมานูเอลอะไรพวกนี้เนี่ยก็ดีกว่านะ ไม่รู้อารมณ์ไหนถึงไปอัพเขานะฮะ แล้วก็ใช้น้ำส้มไปเยอะมากแล้ว ถ้าจะหยุดอัพกลางคันเนี่ย ก็จะยังไงอยู่นะครับ ก็เลย เฮ้ย อย่างน้อยก็อัพให้มันจบๆเสร็จๆไปก่อนนะนะ เอาละครับ ตรงนี้เราก็พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มอัพในส่วนของตัวอาคารบ้านเรือนต่างๆของเราก่อนนะฮะ จัดไปครับ อัพฮะ อัพเข้าไปครับ โอ้ ดูสิ โอเค ประชากรของเราเนี่ยมีถึง เจ็ดพัน แล้วนะ ตรงนี้เขาให้อะไร สวัสดีมานูเอล high five กันหน่อย ได้ตังมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ดีเลย นี่แค่ high five เฉยๆนะ ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย โอ้แดดดูดี คนนี้ให้น้อยนะเนี่ย เอาละอัปเกรดต่อไป แล้วก็อัปเกรดต่อไปทุกคน โอเค ตรงนี้บัญชีเราเลเวลเก้าแล้วนะครับ มีอ่า สนามสเก็ตนะฮะแล้วก็สวนน้ำพุเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ได้ตังค์อีกห้าแคลสนะครับผม ตรงนี้ใครเอ่ยอ่ะหวัดดีมานูเอลไฮไฟกันบ่อยนะครับอัพก่อนนะครับเพื่อให้คลังมันโล่งขึ้นโอเคอัปเกรดเข้าไป น้ำส้มเราเสร็จแล้วทุกคนโอ้มา มากมายโอเคได้กล่อง เสียงรถนิดนึงนะครับโอเคมาเปิดกล่องม่วงกันได้ไร โอ้ได้น้ำส้มหมื่นกว่าโอ้โหอย่างนี้ เรียบร้อยเลยนะจริงๆไอ้เจ้าตัวนักดับเพลิงที่เรากำลังอัพอยู่อะเขาน่าจะสองดาวไม่งั้นก็สามดาวนะตรงนี้คืออะไร quest ไม่เสร็จแล้วขึ้นมาทำน้ำจิ้มแมวอะไรฮะ นี่เลย ทาวิสนะครับผมหวัดดีเราเอาน้ำส้มมาให้ เป็นไง โอ้ใช้เยอะมาก โอเคทาวิสเป็นสองดาวแล้วนะครับนะโบนัส ภาษีประจำวันเนี่ยเป็นร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยต่อไปเราจะอัพเป็นแดดนะครับผมคนนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเพราะว่าเขาดูแลในส่วนของเรื่องบ้านช่องต่างๆให้เรานะ อัปเกรดเข้าไปฮะถ้าอ่านชื่อตัวละครผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะโอ้ดูสิ นี่เลยฮะยาวๆครับสี่ช่องฮะปลดมา เมื่อเลเวลบัญชีมันถึงนะมันก็จะปลดช่องเพิ่มเติมฮะ เอาละได้หีบไม่หีบหนึ่ง โอเคอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยตอนแรกนึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่จริงๆมันมีประโยชน์อยู่นะ อะไรฮะคือพลเมืองเราถึงแล้วใช่ไหม ให้อะไรเราเหรอไม่ให้อะไรเลย แล้วบอกเราทำไมเตือนพลเมืองเฉยใช่ไหม เอาล่ะเราสามารถรวมอาคารได้นะครับนี่เลย นี่คืออาคารที่เราสามารถรวมได้นะ อืมขอเป็นรวมอาคารของเงินสักหน่อยนะครับผมโอเคตรงนี้ต้องการเนื้อหนึ่งชิ้น ได้เลยนะครับเราไม่น่าจะมีปัญหา โอเคอาหารไก่หมด ไงฟาร์มไก่ สามารถปลดได้นะครับ สำหรับพิเศษนะอืมช้ำชอง อ่าต้องการเหล็กใช่ไหม จัดไปครับ เอาไม้ใส่เข้าไปฮะ เป็นไง มากันรัวๆฮะ เก็บฟงเก็บฝาไว้ด้วย จะได้เอาไปแลกสวนแลกของ ตรงนี้ผลิตอะไรครับ อืม น็อตก็ไม่ได้โอเคผลิตน็อตกับไม้ไปก่อนครับแล้วตรงนี้ เป็นเนื้อนั่นเองเอาอาหารไก่ยังไม่เสร็จนะผลิตเนื้อยังไม่ได้นะครับ เราต้องการเนื้อใช่ไหมเพื่อที่จะอัปเกรดนะครับ โอเค คุณอยากเห็นภาพรวมของสิ่งต่างๆเหรอ อือฮึ เขาให้เราซูมออกใช่ไหม ไม่ไม่เราจะ นี่เราจะเอาไอ้คนเนี้ยโอเคได้ละ ได้ฝามาละ อ่า ไฟฟ้าไม่พอเหรอ ให้ตาย นี่ไฟฟ้าเรามันหมดนะเนี่ย เราสามารถลบถนนตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาโรงงานไฟฟ้าใส่ได้นะ โอเค ลบออกนะครับ แล้วก็ย้ายฐานพลังงานไฟฟ้านิดนึง เพื่อที่จะได้สร้างเพิ่มนั่นแหละ จริงๆ อืม เดี๋ยวนะ มันจะต้องกดค้างนะฮะ ย้ายนิดนึง จัดเมืองนิดนึงฮะ ในเมื่อพลังงานมันไม่พอ มันก็ต้องทำเพิ่มใช่ไหม โอ้ ไม่มีถนนผ่านไม่ได้ด้วย ให้ตายเถอะ ต้องให้มีถนนผ่านเลยนะประเด็น งั้นเราก็วางถนนตรงกลางดีไม่พอใช่ไหมเนี่ย เอ้า เวรกรรมทำไมเป็นงี้ เออ มันต้องให้มันพอดีกันสิ เอาล่ะ เราดูที่วิศวกรก่อนฮะ เราต้องการพลังงาน สวนเดี๋ยวก่อนนะ โรงงานพลังงานไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าหมดฮะ โรงไฟฟ้าขนาดเล็ก ได้ไหม โอ้ มันจะทำให้กลายเป็นฝุ่น กลายเป็นฝุ่นผง คือมันสร้างใกล้ไม่ได้ด้วยนะประเด็น สร้างใกล้ๆหมู่บ้านไม่ดีนะครับ โอเค แค่นี้ก็ไฟฟ้าน่าจะพอ ไฟฟ้าพอ ตัวนี้อาหารไก่เสร็จแล้วทุกคน เราต้องการเนื้อใช่ไหม เนื้อกับแครอทในการอัปเกรดฮะ จัดการอาหารไก่เพิ่มเติมนิดนึง เก็บฝาด้วย ประชากรเราก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มีค่าความสุขได้ หนึ่งร้อยสิบสอง นะ ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ลดลงนะ อ่า มีใครนะที่เราต้องการ อ่า เพิ่มเลเวลนะครับ เป็น อ่า ไม่ใช่คนนี้นะ เป็นคนนี้นะครับ เป็นแรดนะ มานูเอลเนี่ย เอาไว้จัดการกับโรงงานใช่ไหม แต่โรงงานก็ดีนะครับ ทำให้บ้านไม่ต้องใช้ไฟฟ้าประปาดับเพลิง อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดีเลย อ่า แล้วเวลาผลิตทรัพยากรลง อันนี้โรงงานนะฮะ จัดการคนนี้ก่อน อัพเลเวลไปฮะ อัพไปเลเวลสี่ เลเวลห้า จัดไปเลยเพื่อน โอเค ตรงนี้รอในส่วนของการผลิตนะ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของน้ำส้มนะฮะ ยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย มันจะยิ่งใช้น้ำส้มเยอะเนาะ ต้องรอนิดนึงนะฮะ ตรงเนี้ยเขาบอกให้เราอัปเกรดนะครับ โอ้ ขาดเหล็กขาดตะปูอะไรก็ว่าไป ตอนแรกเรานึกว่ามันพอแล้วนะ มันไม่พอนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตรงนี้ขาดอะไรฮะ ตรงนี้ขาดเป็นแครอทนั่นเอง นี่ นี่มาแล้วรัวๆฮะ เป็นแท่งเหล็กครับ โอเค เรียบร้อย เราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นแบบประเภทโรงงานเนาะ พอเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ โอเค ประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง แหม เห็นนะเพื่อน อ่า รอในส่วนของแครอทนิดนึงฮะ ต้องให้ในส่วนของอาหารไก่เสร็จก่อนหรือเปล่า ให้เนื้อเสร็จก่อนนะ ประมาณ สี่สิบ วินะครับ แล้วเราก็จะสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะรวมบ้านตรงนี้นะฮะ โดยการใช้เนื้อหนึ่งชิ้นนะครับ ในการรวมนะ พอรวมเนี่ยมันก็จะส่งผลกับสถานะต่างๆเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหม บอกเลยว่าดีจัดนะครับ โอเค อาหารไก่ แครอทนะฮะ เราสามารถผลิตโรงงานเพิ่มเติมได้ แล้วก็สร้างสวนเพิ่มเติมได้นะครับ เราเอาสวนใส่ดีไหม อ่า สวนนะครับผมตังพอหรือเปล่า นั่นแหละนะประเด็น นี่ไง เป็นสวนน้ำพุนะครับผมบวก แปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของค่าความสุขนะ โอ้ มีสวนร่มเย็นนะครับ อันนี้หมื่นหนึ่ง ราคาหมื่นหนึ่ง หมดตัวกันเลย เราเอาสวนย้ายมาทางนี้หน่อยก็จะดีนะครับ มันจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะ เราลบถนนตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ย้ายพลังงานไฟฟ้าแรงลมเนี่ยไปที่อื่นน่าจะดีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนผังเมืองนิดหนึ่งน่าจะดีนะครับ เอาถนนออกนะครับ แล้วก็ย้ายตรงนี้ อืม เริ่มลังเลนะ มีอาการลังเลนะ แต่การสร้างสวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นห่วงเรื่องไอ้สีเขียวนี้มากกว่านะครับ ที่มันไม่พอนะ หรือเราจะแบ่งถนนออกนะครับ ให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่ามันจะไม่เป็นระบบระเบียบนะ ถ้าเราแบ่งนะฮะ แต่ตรงนี้มันจะกินวงกว้างกว่านะ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับผม มาลดมลพิษ ฮ่าฮ่า มีได้ในส่วนของหีบม่วง ตรงนี้เป็นน้ำประปานะครับ เราเอาไปกองไว้ด้วยกันได้ไหมเนี่ย เหมือนถ้าเราเอาออกไปเนี่ยมันจะ เขาเรียกมันจะไม่ทำงานใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องใส่ประปาไว้เหมือนเดิม เอาล่ะตรงนี้โอ้เนื้อไก่แครงแครอทเสร็จแล้วฮะ จัดการรวมก่อน เริ่มเลย เป็นอาคารหลังใหญ่หลังโตฮะ โอ้โหได้รับแต้มความชำนาญนะฮะ อัปเกรดได้ด้วยอัปเกรดเข้าไปครับเปิดหีบซะ ยังอัปเกรดได้อีกเหรอโอ้แจ่มเลยฮะ เหล็กฮะเหล็ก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  อันนี้คือ ผมเราแก้ปัญหาเขาจะไปไหนอ่ะ โอเคเอาแดชเข้ามาตรงนี้ฮะ มีใครอีกคนหนึ่งนะที่ตะกี้เห็นกระเป๋าขึ้นนะครับเขาไปแก้ปัญหาให้เราละ อันนี้เราสามารถรวมสองตึกนี้เข้าด้วยกันนะครับมันจะ กลายเป็นในนี่นะ กลายเป็นการรวมตึกที่ใหญ่โตระโหฐานขึ้นนะ อันนี้ก็สามารถรวมได้นะครับผม อพาร์ตเมนต์วิวดีนะครับนะหอวิชาการนะครับหรือจะเป็นโรงละครเก่าฮะอันนี้เป็นที่พักระเบียงเขียวชอุ่มโอ้ยได้ได้กล่องรัวๆเลยนะ โอ้เราได้น้ำส้มมาพอดี เราสามารถย้ายตึกพวกนี้เนี่ยไปอยู่ด้วยกันได้นะมันจะได้แบบแบบเป็นสัดเป็นส่วนนะอืมฮึอืมฮึ เอาไปรวมกันใช่ไหม อันนี้คืออะไร สถานีดับเพลิงนั่นเอง ย้ายไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไหนดูฮะอ๋อเขาให้ย้ายไปใกล้ๆกันตรงนู้น แล้วก็รวมกันได้นะเป็นอพาร์ตเมนต์สง่างามนะครับนะ อ่าอาคารสูงหรูหรานะครับ เป็นตังไว้ก่อนแล้วกัน เสียงรถที่หนึ่งนะครับ อ่าเขาต้องการอะไรนะต้องการแค่สองนะครับต้องการน็อตสามนะครับจัดไป แครอทสอง แล้วก็เหล็กนะครับเพิ่มเติมนิดนึงยี่สิบละ ต้นไม้เราเหมือนจะซื้อไว้อยู่นะ ตึกตรงนี้เราย้ายมาอยู่รวมกันได้ไหมแล้วก็เลื่อนสถานีดับเพลิงไปข้างๆนะครับ จะดีไหมเท่านั้นแหละประเด็น ตรงนี้เราได้อะไรฮะเห็นเตือน รัวๆเลยไม่เห็นมีอะไรเลยนะเตือนทำไม เอาล่ะดูซิว่าเราสามารถสร้างอะไรได้ไซต์ก่อสร้างนะครับ มีการค้าใช่ไหมที่เราสร้างได้โอ้ธนาคารต้องมาแล้วทุกคนอยู่กลางๆหน่อยนะครับโอเค ได้ธนาคารแล้วเหมือนตังจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมดีเลย อันนี้หมุนได้ไหมครับ หมุนให้เพื่อนนิดนึงนะ มันบังปะ ย้ายนิดนึงนะครับ ย้ายก่อน ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อืม มันบังๆไงไม่รู้อ่ะ โอเค สถานีดับเพลิงเรียบร้อย ธนาคารนี่คือสามารถแต่งตั้งได้ อ๋อ เป็นคนประเภทนี้นี่เองฮะ ดูซิว่าใกล้หรือยัง อันนี้อีกหกชั่วโมงเลยเหรอ กว่าจะออกมาโหอีกนานเลยฮะ นี่เป็นนิสซี่คนหนึ่งที่เราจะเอาเขาเข้ามาช่วยบริหารนะครับ ความสามารถของเขาคืออะไรก็ไม่รู้นะ โครีนะฮะ เอาละเราได้ต้นไม้เพิ่มเติมอีกอันหนึ่งอะ โอเค เป็นต้นไม้สามต้นสวยๆครับ ตรงเนี้ยสีไอ้สีน้ำตาลเนี่ยเรายังไม่พอนะ ต้องรอก่อนฮะ เพื่อที่จะผลิตได้เพิ่มขึ้น อาหารไก่ฮะ อัปเกรดเพิ่มเติมครับ ชื่อเป็นย่านที่เริ่มหรูหราหมาเห่าขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ค่าความสุขลดน้อยถอยลงมากๆ อ่ะ ให้ตายเถอะ เราต้องการแครอทสองอัน เราดันเอาแครอทไปทำอะไร ตะกี้เราเอาไปอัปเกรดซะงั้นนะ ต้องการเนื้อหนึ่งชิ้นนะครับ เอาเนื้อด้วยหนึ่งชิ้นอ่ะ ต้องการไม้ใช่ไหมจัดไป เหล็กใส่ไว้ฮะ เอามาให้อีกนิดนึง เผื่อมันไม่พอ ต้องการไม้สามจัดไปฮะ อัปเกรดเข้าไป เราต้องเพิ่มในส่วนของค่าแฮปปี้นะครับ เพื่อให้ประชากรของเราเนี่ยมีความสุขขึ้นนะ ไม่งั้นอันตรายนะ เดี๋ยวเขาไม่มีความสุขแล้วชีวิตเรามันจะไม่ดีขึ้น คือการบริหารเนี่ยมันต้องนึกถึงพลเมืองไว้ก่อนไง สีน้ำตาลมาอีกแล้วฮะ เป็นความบันเทิงนะที่ โรงมหรสพนะครับผม มีแบบแปลนนะ อ่า เหมือนฝั่งนี้เขาจะ ได้เยอะกว่าหรือเปล่าครับ ใช่ฮะ โอเค ต้องการถนนไม่มีปัญหา เดี๋ยวเอาถนนตัดผ่านตรงนี้ โอเค ดีขึ้นครับ ศูนย์การค้าเนี่ยเราใช้ธนาคารไปแล้วใช่ไหม ก็หมดแล้วนะครับ ทีนี้เป็นโรงงานนะครับ โรงงานอะไรที่เราทำได้ ไร่เหรอ โอเค เราสามารถสร้างไร่เพิ่มเติมได้นะฮะ มันเป็นฝุ่นนะ เป็นมลพิษนะฮะ หมุนนิดนึง ให้มันเหมือนกันโอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็ผลิตอาหารได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไก่นะครับ นี่ไงเป็นเมล็ด พวกนี้นะฮะ แล้วก็สามารถผลิตได้มากขึ้น โอเคประชากรเราตรงนี้เนี่ยค่าความสุขเพิ่มมาหนึ่งร้อยสิบสามแล้วนะดีขึ้นนะครับดีขึ้น ตรงนี้ขาดอะไรครับขาดเนื้อหนึ่งชิ้น เพื่อเป็นการถนอมคลังสินค้านะเดี๋ยวขาดอะไรเราค่อยผลิต เดี๋ยวมันขาดอะไรเนี่ยเราค่อยผลิตสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วกันเนาะ ช่วงนี้ก็เก็บฝาวงฝาเบียร์ไปก่อนนะฮะ จริงๆเขามีให้สร้างนะเนี่ย สวนแต่ว่ามันใช้ไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรนะ อุ้ยอันนี้สร้างเพิ่มเติมได้อีกเหรอคือปกติมันไม่ให้สร้างนะไง คือสร้างไปทีนึงปุ๊บมันให้ใช้เป็นตังแคสแล้วอะ เห็นไหมร้อยห้าสิบแคสนะครับผมบวกสิบห้า ร้อยยี่สิบนะครับปกติเขาไม่สร้างแล้ว อ่าไหนดูสิ ความบันเทิงนะครับมีอะไรประตูชัยอันนี้แปดร้อยเลยนะ อันนี้ยังสร้างได้อยู่นะเป็นโรงมหรสพเหมือนอ่าโรงหนังเออประมาณนั้นแหละการค้าก็ไม่มีแล้ว ไฟฟ้าประปาตำรวจฮะ ตำรวจเรายังไม่พร้อมได้เนื้อมาแล้วโอเคอัปเกรดเข้าไปฮะเป็นเนื้อหนึ่งชิ้นครับผม ใส่เข้าไปเพราะว่าพวกนี้มันใช้เวลาในการผลิตนะ อ่าเป็นเมล็ดหนึ่งนะฮะไม่ต้องห่วงเรามีเมล็ดอยู่ เหมือนจะผลิตไว้อยู่นะครับ น็อตก็มาฮะ โอเคทีนี้เราก็จัดการอัปเกรดตัวตึกไปก่อน ท่าแท้โอ้โหอย่างสวยเอาละเลเวลสิบแล้วทุกคน ร้านอุปกรณ์ทำสวนนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะ อ่าอันนี้ภายหลังนะครับค่อยไปจัดการโอเคเปิดของม่วง โอ้ ได้มา สามพัน เลยนะ แล้วก็จัดการเลยฮะ สร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มปริมาณตังของเรานิดนึงฮะ เรียบร้อย อันนี้เนี่ยสามารถไปรวมได้นะ อพาร์ตเมนต์สง่างามนะครับที่พักระเบียงเขียวชอุ่มนะ อ่าที่พักรสนิยมสูงนะครับ จัดไป เรา ต้องการ อุปกรณ์อยู่นะ เราต้องการพั่วนั่นเองนะครับแล้วพั่วเนี่ยเราผลิตได้จากที่ไหนอ่าเหล็กเส้นมาแล้ว เหล็กเส้นมาแล้วครับ แครอทฮะ เอาล่ะ อาคารนี้เขาต้องการเนื้อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเหล็กใช่ไหม เริ่มใช้เหล็กเยอะแล้วนะครับ อ่ะ เลี้ยงไก่นะครับ ทำฟาร์มปศุสัตว์ก่อน เพื่อผลิตเนื้อนะฮะ เนื้อใช้เวลาพอสมควรนะ ธุรกิจนะฮะ อ๋อ นี่ไงอุปกรณ์ ร้านอุปกรณ์ สี่พันห้าร้อย ภาพ ทั้งหมดฮะ ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยประมาณ สี่ นาทีโดยประมาณนะครับ นานอยู่เหมือนกัน กว่าเราจะรวมได้นะ รวมมหรสพครับ เหยียบขึ้นมานิดนึง ทะแด อ่า ขยับขยื่นนิดนึงนะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ประชากรในเมืองของเราเนี่ยมีประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับ เสียงรถนิดนึงนะ เสียงรถตามที่เห็นนะครับผม เอาล่ะ เราอัปเกรดได้ฮะ อัปเกรดเข้าไป ได้ตังค์มา เจ็ดแปดพัน โอเค อัปเกรดได้อีกฮะ เมล็ดฮะ ขาดอะไรครับ โอ้ เหล็กเหรอ ไม่มีปัญหา อย่าลืมเก็บฝานะ มันได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย รวมๆกันเรื่อยๆมันได้เยอะเห็นไหม ห้าสิบอันแล้วนะฮะ โอ้โห เหล็กนี่ผลิตนานมากทุกคน อาหารไก่ครับผม ผลิตเข้าไปเมล็ด เมล็ด เมล็ด เราต้องสร้างไซต์งานอีกสามเหรอ ไม่ได้เสียตังค์นะ แต่การสร้างเยอะๆไม่รู้เป็นผลดีหรือผลเสียนะครับ ได้มาหนึ่งโรงฮะ ได้ตังค์เพิ่มมา สามร้อยฮะ โอเค เขาต้องการอีก แล้วก็ใส่เข้าไปฮะ อัปเกรดเข้าไป บ้านเมืองเราจะได้สว่างไสวฮะ โอเค ค่าความสุขของประชากรเพิ่มเติมนะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่ขุดหินเนี่ยสี่นะครับ แล้วก็ที่ตัดหญ้าหนึ่งนะ เพื่อที่จะเปิดแผนที่ตรงนี้นะครับ โอ้ แผนที่มันก็กว้างมากเลยนะ เปิดมาฝั่งนี้นะครับ ยังไม่ได้ขยับขยายมาฝั่งนี้เลย มันน่าจะให้เราไอ้นี่เนาะ สร้างร้านขายอาหารเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเหมือนมันใช้เวลาในการผลิตเนี่ยนานมากนะ กว่าจะผลิตได้นะครับ อ่า มาแล้ว มีเมล็ดพันธุ์มา บ้านเราก็จะอัปเกรดเพิ่มเติม จัดไปครับ อืม เป็นตึกละ เป็นเริ่มเป็นตึกแถวแล้วฮะ เรียบร้อย อันนี้ขาดอะไรเนี่ย ขาดไม้เหรอ อุ้ยไม้จิบๆครับ เดี๋ยวจัดให้เลย สามอัน เอาไม้มาต่อเติม ตึกเริ่มสวยแล้วฮะ เริ่มสวยเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ เอาละต้องการสถานีดับเพลิงซะแล้วฮะ สถานีดับเพลิง ตรงนี้ฮะ ดับเพลิงครับผม แปดพัน น่ะ เราไม่พอ เอาละมีปัญหานะครับ ส่งแดนเข้ามา เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหานะ ตรงนี้น้ำหมด น้ำประปาไม่พอ ไหนดูประปาสิ ราคาเท่าไหร่เอ่ย หกพัน ครับ อ่ะมีปัญหาฮะ เอาล่ะ ตรงนี้เนี่ยถึงขั้นวิกฤตแล้วนะครับ ตังเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วนะทุกคน เอาล่ะ พั่วเสร็จพอดี โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับ City Mania นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ วันนี้ บายบายนะครับ